สวัสดี ผม Mr. Burning ครับ ก็วันนี้เนื่องจากมันอัปเดตเป็น mid สัปดาห์นะครับผม ก็เลยขอทำหน้าที่แทน HostKairos ณตอนนี้ และแค่วันนี้หรือว่าถ้ามีอะไรแบบนี้อีก นะครับผม วันนี้ผมมาคนเดียวนะ โอเค คือเนื่องจากวันนี้นะครับมีอัปเดตต่อเนื่องจากของเมื่อวันที่ 1 นะครับผม วันนี้คือวันที่ 6 นะครับ วันที่ผมอัดคือวันที่ 6 เดือนตุลาคมนะครับ คือวันที่มีการอัพ Daily Quest นะครับ ที่เราจะได้ ตัวละครอีกหนึ่งตัวละครนั่นเองนะครับ ที่ต่อจาก quest นี้ นั่นก็คือ Fake Metal Tails นั่นเอง ในแต่ละวันก็แจกหลายอย่างอยู่นะครับ ก็จะมีอันนี้ที่เก็บเชา10 สล็อต วงแหวนคูณ3แล้วก็เอฟเฟกต์เบลอของ Tails นะครับผม แล้วก็ hoverboard นะครับผม แล้วก็ magnet 10 นาที แล้วก็อีก เชากับสัตว์เลี้ยงอีก 10 สล็อตนะครับ แล้ววันสุดท้ายก็จะได้ Fake Metal Tails นะครับผมทำในแต่ละวันก็ไม่ยากมากครับผมก็มันให้ทำอะไรก็สามารถดูได้เลยนะครับใน 7 วันนี้นะครับ จะสามารถปลดล็อก Fake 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 ฟ้า Fake Metal Tails ได้นะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่ EXP คูณ 3 ด้วยนะครับ สามารถเข้ามาเล่นกันได้ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ไม่รู้หมดถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าเอาเป็นว่าทุกคนสามารถเข้ามาเล่นได้ แล้วก็ อัปเดตไอ้ Metal Mystery นะครับ ก็ยังคงเล่นได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบเล่นนะครับ อีก 2 วันจะอัปเดตใหม่แล้วนะครับสำหรับวันนี้แฟนๆ HostKairos ทุกท่านและ Mr. Burning ทุกคนนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ bye.